นะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมสว่านกันอีกตัวดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะครับ ไอตัวนี้จะเป็น ลูกค้าแจ้งมาว่า ระบบกระแทกน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะลองไฟกันก่อนว่า เป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะ บางทีลูกค้ามาแจ้งอาการมาก็ไม่ตรงนะครับ บางทีเราก็ เราทำไปซะเยอะเลยอย่างเงี้ยครับ บางทีเราก็ บอกไม่ถูกนะครับ ตัวนี้จะเป็น นี่นะครับ เป็นสว่านนะครับ สว่านรุ่นนี้นะครับ เป็นอ่า เป็นบลอสนะครับบอส อ่า เป็นบอสนะครับ จี บี เอช ครับ สองขีดสองหก ดี เอฟ อาร์ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานเทียบนะครับ เป็นของเทียมนะครับ เป็นงานเทียบ น่าจะเป็นงานเทียบแต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว งานงานเทียบแบบนี้ก็ไม่ไม่ขี้เหร่แล้วครับ ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองไฟกันก่อนว่าการเป็นไง โอ้ เดี๋ยวเราจะมาถอดเช็คนะครับ ชุดผมว่าชุดนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ชุดชุดกระแทกนะ ถอดเช็คก่อนนะครับ แล้วก็จะแจ้งราคาลูกค้านะครับ อันดับแรกก็ เดี๋ยวเราจะมา นี่ก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ปรับไม่ไปเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเคยทำบอกบอกไปแล้วนะครับ รุ่นตระกูล ดี เอฟ อาร์ จะเป็นคล้ายๆกันหมด เลยแล้วก็ค่อยๆงัดนะครับ เลย เดี๋ยว ต้องงัดนี่นี่ออกก่อนนะ ก็จะเอาหัวนี่ออก ออกแล้ว ติ๊กรับโทรศัพท์ให้หน่อย ตัวนี้นะถ้าเป็น ตัวนี้จะเป็นหกแฉกนะครับ รอยเขาขันจะรูดหมดแล้วครับ เราต้องเคลียร์ฐานทุกครั้งนะครับผมเวลาผมถอดผมจะเคลียร์ฐาน อันนี้เอาเอาพวกนี้ออกก่อนจะได้ไม่รุงรังนะครับ หาไมค์ก่อน ผมเสร็จปุ๊บผมก็จะเคลียร์ฐานครับไม่ให้ฐานมันงัด เคลียร์สปริงฐานนะครับขึ้นมา ไม่ให้มันกดฐาน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้าไปงัดกับหัวคอมครับ โอเค นี่แล้วก็ ตุ๊ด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 อันไหนเนาะ นี่ปะ อันนี้ โอ้ครับ ตัวนี้น่าจะอาการหนัก เดี๋ยวเราต้องแจ้งราคาลูกค้าก่อน ตัวอันดับแรกเลยที่เจอนะครับหัวเฟือง เฟืองปลายทุ่นนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เราต้องตรวจเช็คอาการ ไม่เกิดจากอะไร โอ้ย ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ชุดนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ว้าว ครับมีออกมาดูเลยครับ อันดับแรกเลยที่เห็นก็คือ อันนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ระบบ อ่าตรงนี้ระบบตรงนี้ก็เยินนะครับหัวปีกตรงนี้ก็เยินละ น่าจะ แล้วก็สิ่งที่หายไปครับตรงนี้เขาน่าจะถอด ซ่อมกันเองแล้วครับเพราะว่าตรงนี้จะมี จะมีเดิมเลยจะมีลูกปืนหรือไม่ก็เป็นบูทนะครับบางตัวจะเป็นบูทบางตัวจะเป็นลูกปืนเพื่อประคองสลักตรงนี้นะครับ เฟืองสลักตรงนี้ มันหายไปนะครับแสดงว่าเขาก็ น่าจะ ถอดทำซ่อมแก้ไขเองกันแล้วล่ะครับเบื้องต้นนะ แล้วก็ ที่เจออีกอาการหนึ่งคือ เสื้อนะครับ เสื้อเสื้อเสื้อสูบไอเสื้อชุดเสื้อบอดี้มันนะครับเสื้อ เนี่ยแตกนะร้าวนะ ตัวนี้น่าจะอาการหนักนะ เออหนึ่งเสื้อแตกครับสอง ลูกปืนหายนะครับ ก็ สลักตรงนี้ยังเหลี่ยมยังใช้ได้นะครับ แต่ตัว เฟืองตัวนี้นะครับตัวหัวปลายเฟืองเนี่ยเยินรูดหมดแล้วนะครับ ล้มหมดแล้ว อันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนครับ อันนี้ก็ น่าจะโอเค ลูกสูบอยู่ในนี้อ่า โอเคเดี๋ยวเราแจ้งราคาลูกค้ากันก่อนดีกว่าเนาะครับแล้วก็ค่อย ค่อยมา เอ่อทำคลิปประกอบกันอีกทีแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าถ้าลูกค้าตกลงก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปล้างและประกอบกันอีกทีนะแต่ว่าถ้าลูกค้า ถ้าแต่ ผมดูๆแล้วน่าจะซื้อใหม่คุ้มกว่านะครับแต่เดี๋ยวต้องดูตามใจลูกค้านะครับเพราะว่างานเทียบครับงานไต้หวันก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับ ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ถ้าเป็นของแท้ก็น่าจะซ่อมนะครับแต่ก็ของของของเทียมหรือของเทียบพวกนี้ครับก็ต้องดูว่าเราเปลี่ยนอะไรกี่ชิ้นกี่ชิ้นครับ เปลี่ยนมากเปลี่ยนว่ารวมค่าแรงค่าน้ำมันล้างค่า วิชาหมดไปแล้วเท่าไหร่นะครับรวมเท่าไหร่ซื้อใหม่คุ้มกว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เราไปคำนวณราคากันแล้วก็เดี๋ยวแจ้งราคาลูกค้าอีกทีนะครับแล้วก็ จะ ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับทางช่อง เพจ Facebook นะครับร้าน ที อาร์ การไฟฟ้าและ ช่อง YouTube ร้าน ที อาร์ การไฟฟ้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ